หลายพื้นที่ตอนนี้มันหนาวจริงๆ
หนาวจริงจัง
บ้านคุณผู้ชมหนาวขนาดไหนส่งมาอวดกันหน่อยส่งมาขิงกันอย่างที่คุณกฤษดาบอกก็ได้
อยากจะส่งแต่ตอนนี้นิ้วแข็งไปหมดแล้วเพราะหนาวมาก
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หนาวจัดเลยใช่
เออเขาว่าอย่างนั้น
โอ้ยถ้าเกิดว่าเอาตัวเมืองเชียงใหม่นะถ้าเอาในพื้นที่ตัวเมืองยัง
ไหม
สิบสามถึงสิบห้า
อ่ะ โอ้
แต่ถ้าไปจุดชมวิวกิ่วแม่ปานนู่น สาม องศา
สามองศาเซลเซียส
ส่วนที่ภูลมโลอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอันนี้เขาจะเป็นรอยต่อสามจังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็เลยเช้านี้ก็จับใจเหมือนกัน สามองศา
สามองศาอืม
ไปดูกันหน่อยไหมขนาดที่ว่าน้ำค้างอ่ะยังไปต่อไม่ได้เลยอ่ะเอาไปดูกันหน่อย
อ่า ค่ะ
โหกลายเป็นน้ำแข็งเลย
เออไหมน้ำค้างของจริงค้างแบบค้างเลย
ค้างเลย
นี่ไงน้ำค้างและแข็งคือมันแข็งโป๊กอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
ค้างเลย
อะไรน้ำค้างแข็งอะไร
คิดดูดิ
น้ำค้างแข็งนี่ไงก็เหมือนน้อง
เอ
ใช่ปะล่ะ
เหมยขันบอกใช่ไหม
อเกือบจะเป็นเหมยขาบอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ใช่เหมยขาบที่เรารู้จักนะเหมยขาบที่เรารู้จักก็จะเป็นขาวขาวหัวขาวไหมหรืออันที่มันน้ำค้างแข็งจริงๆอะเนาะ
เออ อ่า เหมือนแบบน้ำแข็งเกล็ดอย่างเงี้ยอันนี้มันแบบน้ำค้างแข็งไม่มีคำไหนจะอธิบายได้เท่ากับภาพนี้เลยคุณผู้ชม
โอ้โห
อ่า
คือถ้าเกิดว่ามาเป็นภาพนิ่งเราอาจจะเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าแต่นี่คือเป็นคลิปมาให้เห็นว่าเฮ้ย
อ่า นี่ อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสนะตรงบริเวณปลายใบอ่ะพูด
ค่ะ อันนี้เป็นคลิปภาพจากเพจอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
ชอบจังบอกตั้งแต่ลมหนาวมาน้ำประปาก็ไม่จำเป็นนี่หมายถึงอะไรการอาบน้ำเหรอ
ชอบ ใช่ ไม่ต้องอาบน้ำถ้าจิตใจเราบริสุทธิ์พอ
เออ
สะอาดพอ
ถ้าจิตใจเราสะอาดบริสุทธิ์พอการอาบน้ำก็ไม่จำเป็น
ถึงว่าพี่มีกลิ่น
ใช่
นะ
แปลกๆนะ
ก็ตุตุนิดนึงช่วงนี้ถือว่าประหยัดน้ำไปเออ
เนอะ อ่าประกาศนะขอเลื่อนการอาบน้ำออกไปอย่างไม่มีกำหนดอันนี้แซวกันเองคือ
อ่ะ ที่เชียงใหม่นี่เห็นเขามีเชียงใหม่นิวเขาลงอะไรนะ
เชียงใหม่นิวส์นะคะเช้าวันนี้นี่กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์สามองศาแล้วก็บอกว่าเหมยขาบมาตามนัดอวดความสวยงามสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
สวยเนาะ
อืม
ขาวไปหมดเลยเนี่ยไม่ใช่แค่ลำปางขาวมากนะ
อืม
หลายพื้นที่ก็ขาวมากเหมือนกัน
หนาวไหมล่ะจะมาขาวเขวอะไร
ขาวสิ คือตอนนี้ขาวหนาวมันหนาวอยู่แล้วในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยมันหนาวอยู่แล้วเหนืออีสานหนาวอยู่แล้วแต่มันขาวโพลนไปด้วยเหมยขาบแบบนี้ด้วยเออ
บรรยากาศมาได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมส่วนอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวานนี้ติดลบค่ะลบหนึ่งองศาตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่เช้านี้ก็คืออุ่นขึ้นมานิดนึงอยู่ที่สององศาแต่ว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ที่มันติดลบอ่ะมันอยู่ในสภาพนี้เลยคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เห็นซิงค์น้ำอ่ะเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะ
โอ้โห อืม
อ่าอ่าอ่า
ที่แบบเกาะไว้อย่างเงี้ยเนี่ยดูสิ
แข็งจริงๆแข็ง
เออ
อืม
เลยนะอีกนิดนึงก็จะหิมะตกแล้ว
เห็นไหมคะ
แต่ไม่น่าจะตกหรอกเด็กๆเห็นแบบนี้ก็คือหยิบชุดเอลซ่ามาใส่รอกันแล้วนะ
เออ
คนยังหนาวเลยพวกสัตว์ต่างๆแล้วอยู่กันยังไงก่อน
ก็คือเราอะหนาวเราก็ไปเอาเสื้อกันหนาวใส่เสื้อผ้าให้มันหนาๆแล้วถ้าสัตว์นะคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องช่วยเขาหน่อยเหมือนกันนะคะอย่างช้างที่แบบเป็นช้างชราแก่ๆแล้วอะก็ต้องไปเอาผ้าห่มผ้าห่มด้วยความที่เป็นช้างเนอะก็ต้องเอาผืนแบบใหญ่ๆเลยนะคะมาคลุมอันนี้เป็นช้างพังบัวคำอายุเจ็ดสิบสามปีคืออายุเยอะแล้วแหละควานช้างก็บอกว่าอ่ะ
อืม ค่ะ
คอยดูแล อันนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่ริม ไปหาผ้าห่มมาเพราะว่างงสั่นแงกๆเลยคุณผู้ชมเพราะความหนาวผ้าห่มยังเอาไม่อยู่ต้องไปก่อไฟอะค่ะ ข้างๆ เพิ่มความอบอุ่นให้กับช้าง เช่นเดียวกับช้างที่อายุเยอะๆเนี่ย ตรงนี้เขาจะมี แปด เชือกด้วยกัน อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีคือมากสุดนะ
อืม
พลายคำหมื่นอายุ แปดสิบเจ็ด แล้ว ควานช้างบอกว่าพอมันหนาวโดยเฉพาะตอนกลางคืนและเช้าๆเนี่ยก็ต้องดูแลไม่งั้นเดี๋ยวป่วยเอานะฮะ ร่างกายไม่อุ่น พอไม่อุ่นปุ๊บขาจะเป็นเหน็บ พอเป็นเหน็บเดินไม่ได้อีกต่างหาก
อืม
ขณะที่สัตว์เลี้ยงของเกษตรกรอย่างวัวในพื้นที่ตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ก็ไม่สามารถสุมไฟให้วัวได้ เพราะที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เขาประกาศอยู่ห้ามเผาทุกชนิด เดี๋ยวมันจะส่งผลเรื่องของมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่ะ
ห้ามเผายาวไปจนถึงพฤษภาคม
แล้วใช้วิธีไหนกันอ่ะ
ต้องไปเปิดหลอดไฟเนี่ยแหละใช้วิธีการนี้แทนเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับวัวนะคะ
ค่ะ
แล้วสมัยนี้ไฟไปใช้
อืม
แอล อี ดี กันหมดแล้วยังต้องหาไฟที่มันอุ่นๆไว้เหมือนเดิมกันนะเออ
อุ่นๆนะ เออ เอาที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ อยู่เชิงดอยสุเทพ มันก็เย็น มันก็หนาวคุณผู้ชม บรรดาสัตว์ต่างๆก็ไม่ไหวนะ พาไปดูเต่า เต่านี่คือพอเจ้าหน้าที่เนี่ยเอากองฟางนะมาไว้ให้แบบนี้นะ มันมุดเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยโปรยโปรยเนี่ยมันเข้าไปซุกซุกอยู่นะ
อ๋อ
เอาเต่าแล้วไปดูลิงสักหน่อย เจ้าจ๋อ เจ้าหน้าที่ก็มีการเอากระสอบป่านไปแขวนไว้ให้ ให้มันได้มาซุกหลบลมหนาวนะคะ ส่วนสัตว์ชนิดอื่นๆ อย่างสัตว์เลื้อยคลาน หรือว่ากวาง เจ้าหน้าที่ก็มีการเอาหลอดไฟนะ ฮีเตอร์มาเปิดสร้างความอบอุ่น สร้างกำบังลมตามกรงตามมุมต่างๆด้วยนะคะ
เอ
ค่
อ
นี่คือที่เชียงใหม่นะ
ะ
นี่คือตัวอะไรนะเมื่อกี้เนี้ย
คะ อะไรแวบๆ นี่คือนกแก้วนกแก้วมาคอ
อ่า เก่งเลยนกนี่อะไรอ้าปาก
จระเข้
ถามหนาวไหมบอกหนา
อาปากอยู่นี่เลย
วเออละอ้าปากค้างเออ
เอาปากค้างเลย
เออ ส่วนที่สวนสัตว์นครราชสีมา เจ้าหน้าที่ก็เอาฟางเอาผ้านะ เอามา
เฮ้ยเรียบร้อยจังเลยอ่ะ
โอ๊ย
หนาวหนาวต้อง
นางกอดเข่า
อ๋อเหรอเหรอ
สงบนิ่ง
ไม่กล้าขยับเลยเหรอ คุณผู้ชม
เออ
เนี่ย คือต้องช่วยสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย ทั้งผ้า ทั้งกระสอบ ทั้งมุมเนี่ย เหมือนกันค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาลูกถามเนี่ยลูกถามเนี่ยตัวอะไรเนี่ยแม่ปุ้มนี่ตัวอะไรก็สัตว์อะลูก
ไฟเฟยอะไรก็ต้องมาช่วย ไปอ่านป้ายสิลูกเนี่ย
เนี่ยลูกนี่ตัวอะไร
ลูกต้องหัดดูนะลูกนะเออ
เอออันนี้ก็สัตว์อะลูกเออทุกตัวเลย
เออแล้วก็เดินไปอ่านป้ายพร้อมกับลูกนะ คือแต่ละวันเนี่ยเขาบอกที่โคราชนะคะ อุณหภูมิเนี่ย สิบสองถึงสิบสาม องศานะ อย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
มันก็ต้องการความอบอุ่น
อันนี้รู้แน่นอน
คาปิบาร่าใช่ไหม
อ่ากะปิปลาร้า
เออ คาปิบาร่า ค่างห้าสีชะนิง จิ้งจอกทะเลทราย แมวเล็บงูเต่าเก้งกวางบอก
ชาอะไรนะ
เยอะแยะไปหมด
ชะนีอ๋อชะนีลิง รวมไปชะนิงเออ
ชะนีลิงโอ้ ชอบตัวนี้นะ
ตัวนี้
ดู
โอ้
เป็นผู้อาวุโสเป็นผู้อาวุโส
เรียบร้อย
ไม่ใช่หนาวจนแข็งไปแล้ว
คอยคุม
<laughs> ขยับตัวไม่ได้
อ่ะก็ต้องหาวิธีคลายความหนาวให้เขาเนาะเพราะว่าเขาก็ออกไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าเหมือนเราไม่ได้นะผ้าห่มผ้าห่มอะไรก็ต้องหาให้ คุณอรรถพรศรีเหรันเป็นผอ.องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยบอกก็เน้นย้ำทุกสวนสัตว์นั่นแหละความจริงก็แจ้งแจ้งล่วงหน้ากันตั้งแต่มันจะเริ่มหนาวเย็นแล้วว่าให้เสริมกองฟางเพิ่มแสงไฟให้ความอบอุ่นเขาถ้ามีลมแรงอะไรก็ตัดแต่งพวกกิ่งไม้อย่าให้มาขวางหรือมาพาดบ่อเพราะพอพาดบ่อเสร็จปั๊บ น้องไปตามกิ่งไม้หนีเลยนะส่วนที่น่าห่วงคือพวกสัตว์ไม่มีขนกับกลุ่มที่สัมผัสอากาศได้ไว แล้วก็พวกนกเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกอ่อนไหวง่ายกระพือปีกตลอดเวลาช่วงลมแรงเขาอาจจะตกใจได้คราวนี้หลายคนเป็นห่วงไปถึงหมูเด้งแตกลายงา
ค่ะ
จำได้ไหมแค่หนาวแรกๆตอนนั้นน่ะยังรู้สึกว่าแตกลายงาเลยเนี่ย
จำได้
ค่ะ
แล้วตอนหลังยังไงอ่ะเพราะว่าปกติผิวน้องจะเป็นเมือกเมือกสัญลักษณ์ของหมูเด้งก็คือผิวจะต้องมันวาวกลอสซี่
ฉ่ำ
เออแต่พอมาตอนหลังเนี่ยไม่ค่อยได้ลงน้ำเพราะว่ามันหนาวใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงผิวเขาจะมีเหงื่อคล้ายกับน้ำมันเนี่ยเคลือบอยู่แล้วดังนั้น เอฟ ซี ก็สบายใจได้อาจจะมีแตกบ้าง
เออเออ
เป็นระแหงบ้างแต่แบบว่า น้องอยู่ได้ไม่ต้องลงน้ำบ่อยๆเราก็อาจจะเป็นโอกาสอันดีได้ไปดูน้องมาแบบตากแดดคลายหนาวอย่างนี้นะสมมตินะเขาก็จะได้โชว์ตัวของเขาหน่อย
อืมอืม
ตอนนี้ขอเน้นอาบแดดเนาะ
อืม จะดูมุมภาพนะ
เออ
แหม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ